สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ และจะทำอะไรต่อไป เขาคิดตกแล้ว ว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะมันชัดเจนมากๆว่าเขารักคุณ และเขามีความสุขเวลาที่อยู่ใกล้คุณหรือเวลาที่ได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตที่มีคุณอ่ะมันมีความสุขมากกว่าไม่มี อืม เหมือนเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้น ในตอนนี้ในจุดนี้นะคะ เนี่ย เขารักคุณมากเลยเขาเขารู้ตัวแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือความรัก อืม สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณก็คือเอาจริงๆนะถ้าถ้าคุณสองคนเนี่ยคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะถ้าสมมุติเป็นแฟนเป็นอะไรกันอยู่แล้วเนี่ย เร็วๆเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงานนะหรือมีโอกาสที่เขาจะพูดเรื่องเรื่องของการสร้างครอบครัวการแต่งงานการอยู่กินกันอะไรแบบเนี้ย อืมแต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อคุณสองคนอะยังเป็นแบบ แค่คนแอบชอบแอบคบแอบคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังยังเป็นแค่คนคุยยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่ชัดเจนเราว่าเขาจะขอ ขอจริงจังกับคุณอะ จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณคือเตรียมที่จะพูดเรื่องนี้เตรียมที่จะพูดเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะคือถ้าถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยก็เตรียมเลื่อนขั้นไปเป็นแฟนไปเป็นคนรักได้เลยแต่ถ้าเป็นแฟนเป็นคนรักกันอยู่แล้วเนี่ย เราว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการสร้างครอบครัวเรื่องของการที่แบบตกลงว่าเออจะอยู่กินกันจะจะใช้ชีวิตร่วมกันยังไงอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาเขากำลังคิดเกี่ยวกับคุณนะ เขาคิดว่าคุณเป็นยังไงเอ่ย โอ้ เขาคิดว่าคุณเป็นคนรักที่ดี เป็นคนที่คู่ควรกับกับความรักความสุข เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เป็นคนรักที่เขาตามหา ที่เขาต้องการที่เขาอยากจะได้มาครอบครอง และเขามั่นใจมากๆว่าคุณคือคนที่เขาตามหาคุณคือคุณคือคนที่เขารอคอย เขารู้ว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ เอ่อชัดเจน ชัดเจนในความรู้สึกตรงไปตรงมา แล้วก็ พูดคำไหนคำนั้นอะเชื่อเชื่อถือได้ เป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ จริงใจนะคะ เฮ้ยมันมีแต่ ไพ่ที่ผมบอกถึงความรัก เขารักคุณมากอะเออ เขารู้ว่าความความรักที่คุณมีให้กับเขาอะมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าที่เขาให้กับคุณเลย นะคะ อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแล้วคุณอะเป็นคนที่ทำให้เขาเชื่อในเรื่องของความรัก เป็นคนที่ทำให้เขาแบบเข้าใจความรู้สึกตัวเอง เข้าใจความรัก เข้าใจว่านี่แหละ ที่เขาเรียกว่ารัก ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้อินในเรื่องของรักๆใคร่ๆสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแค่โอเคแค่รู้ว่าชอบแค่รักก็เออก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคุณอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นๆที่เคยผ่านมา มากกว่าที่คนอื่นๆที่เขาเคยพบเคยเจอที่เขาเคยรู้สึกด้วย เมื่อก่อนเขาก็อาจจะคิดว่ามันเป็นความรัก แต่พอได้เจอคุณแล้วอ่ะเขาถึงรู้ว่า เนี่ย อันนี้ต่างหากที่มันคือรักจริงๆรักแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เป็นคนน่ารักมากๆนะในสายตาเขา เป็นคนที่ออกแนวแบบน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอม แล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากอยู่ด้วย อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรแบบเนี้ย คุณเป็นคน คุณอาจจะเป็นคนหน้าเด็ก หรือคุณอาจจะมีความเป็นเด็กมากกว่าเขา หรือมีความขี้อ้อนอะไรบางอย่างค่ะ มีมีอะไรบางอย่างที่เป็นเด็กอยู่ในตัวคุณน่ะ คือถ้าไม่ใช่หน้าเด็ก หน้าอ่อนกว่าวัย คุณก็อายุน้อยกว่าเขา หรือว่านิสัยใจคออะไรบางอย่างของคุณนะมันมีลักษณะ ที่ที่มีความเป็นเด็กอยู่ในนั้น เช่นขี้อ้อน เอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ย มีความมุ้งมิ้งงุ้งงิ้ง มีความน่ารักแบบนั้นน่ะ น่ารักเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มีความสดใสแบบนั้น อ่ะ ทีนี้แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไง เขาจะทำยังไงต่อไป แต่จริงๆก็ก็เริ่มชัดแล้วนะ คือเขาความคิดของเขา มันก็ไปในทางนี้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป เราว่า เอ่อ คนคนนี้ เขาจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นอะไรที่แบบสบายใจ คือโอเคเขาคิดที่จะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของความจริงจัง เรื่องของการ ขยับเลื่อนขั้นสถานะ อ่ะ อันนี้แน่นอนนะคะ ที่ที่เหมือนกับว่าเขากำลังคิดอยู่กำลังเตรียมว่าจะคุยกับคุณ จะพูดกับคุณ แต่ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือมันดีอยู่แล้ว ต้องบอกอย่างเงี้ยว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบเนี้ย ให้มันเป็นอะไรที่สบายใจ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ประมาณว่า เอ่อ ถึงเวลา ถึงเวลามันเกิดขึ้นเอง ถึงเวลาหรือจังหวะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ เขาจะไม่กำหนดอะค่ะว่าเขาจะสมมุตินะ ถ้าเป็นเรื่องแต่งงานเงี้ย เขาจะไม่กำหนดว่าเขาจะพูดกับคุณเมื่อไหร่ ภายในกี่วัน หรือจะพูดวันไหนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ อารมณ์มันพาไป หรือสถานการณ์มันพาไป เช่น คุณสองคนอาจจะไปเดทกัน แล้วบรรยากาศมันดีมากๆ คุณสองคนก็แบบกำลังแฮปปี้ กำลังมีความสุข กำลัง in love กันมากๆ จังหวะนั้นเขาอาจจะแบบรู้สึกแบบ มันล้นใจอะ ความรู้สึกมันล้น มันอิ่ม มันฟูจน ต้องพูดออกมาว่า เออ เราไปอยู่ด้วยกันเถอะ เราแต่งงานกันเถอะ หรือเราแบบ น่าจะแบบมาสร้างครอบครัวร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ อืม สิ่งที่เขาจะทำอ่ะ เขาจะทำให้ อู้ เขาจะทำให้ทุกๆวัน ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเป็นความสุข ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ อืม ถ้ามันดีอยู่แล้วก็จะทำให้มันดีต่อไปเรื่อยๆ หรืออาจจะดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายาม เหมือน เหมือนอยากจะโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่า ไม่อยากจะไปคิดวางแผนอะไรแบบให้มันยาวไกล เหมือนเขาจะเชื่อว่าถ้า ถ้าปัจจุบันมันดี ทุกวัน ทุกวันปัจจุบันเนี้ยมันดี อนาคตมันก็ต้องดีไปด้วย เออ ก็ถ้ามันวันนี้มันไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้เราก็จะยังอยู่ด้วยกัน เราก็จะยังรักกันอยู่ แล้วก็เราจะยังมีความสุขด้วยกันไปแบบนี้เรื่อยๆ เป็นแบบนี้ไปทุกวันอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้น ให้คุณกับเขามีความสุข แล้วก็แฮปปี้ทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ